ดึมดึไดึเดึมดีดึดดไดดดไดไกคไก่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 ไกไกคไ่ไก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 ่ไไก่ไ่ไยไก่ไกไกไกไไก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 ไ่ไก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 ไ่ไก่ไกไกไ่ไกไกไ่ไกไไไไกไไกไกไไไ าไล้วนดีกว่าใชก่่ตาไก่าไหมาันู้หุดหมดแล้วอามาเพื่ออะไรคะเพลค่ะเพลค่ะขไก่อย่างขาขนมาะฮยเฮยเ้ย้ยเฮ้เ้เฮเฮ้ยเ้เฮ้ยๆๆ้เฮ้ยเฮ้วเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮเยเฮ้่เฮยเฮ้ยเฮ้ยยเ้ยเฮ้เ้วเ้ด้